ครับนมัสการพระอาจารย์ครับนะฮะสัปดาห์นี้ น้องหนุ่มไม่อยู่ครับรู้สึกจะไปท่องเอสาหังพันเต
อ๋อเจริญพร
เตรียมจะบวชปีหน้า
ใกล้บวชนะ
<laughs> คือมีภารกิจครับเร่งด่วนฮะ
เจริญพร ก็คิดถึงเหมือนกันนะเงาเงาหวงเหวงยังไงไม่รู้
ครับ เออนะ <laughs> เอาละครับก็วันนี้ได้ข่าวว่าพระอาจารย์จะมาเทศเกี่ยวกับเรื่องสนามบิน
เจริญพร
โอ้โหท่านนี้อินเทรนด์เหลือเกินนะฮะทันสมัย
คือ อาตมาเนี่ยกัปตัน
อ๋ออ๋อครับเป็นกัปตัน
กัปตัน
เออแล้วผมนะฮะ
เพราะว่า โยมเป็นเด็กวัด
<laughs> กัปตันกับเด็กวัดเอ้า
คือคือกัปตันของอาตมาเนี่ยอาตมาในสายการบินเทเวศแอร์ไลน์
อ๋ออ๋อครับนะฮะ
บิณฑบาตตรงนั้นไง
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นอาตมานี่เป็นกัปตันที่หนึ่งมีกัปตันที่สองด้วยนะ
อ่า โอ้ครับใครครับ
ก็ลูกศิษย์อาตมา
อ๋อครับนะฮะ
วันไหนที่พระอาจารย์บินไม่ไหวก็ให้ลูกศิษย์กัปตันที่สองนำเครื่องไปบิน
โอ้ครับนะ
เพราะฉะนั้นก็ญาติโยมก็ได้เจออาตมาจันทร์ถึงศุกร์
ครับอืม
เพราะว่าเมื่อวานดูสุวรรณภูมิทั้งวันเลย
นี่ ครับเมื่อวานยี่สิบแปดกันยาเปิดอย่างเป็นทางการ
เจริญพร
อย่างที่ได้คาดการณ์กันไว้แล้วก็เปิดจริงด้วยครับท่านนะฮะ
เปิดเปิดจริงแล้วนะ
เปิดจริงครับ
อาตมามาคิดว่าคงคงได้ไปใช้สักวันหนึ่ง
ครับครับ
ก็ดูดูดูข่าวแล้วก็คิดถึงประสบการณ์ของตัวเอง
อืม
เอ่อดูเหมือนปีที่แล้วอาตมาไปอินเดีย
ครับ
กลับมาปรากฏว่ารอกระเป๋าคนสุดท้ายเลยกระเป๋าหาย อาตมาก็บอกไปถามสิกระเป๋าเราไปไหน
ยืนรออยู่ตรงสายพานนั้นจนจะเป็นคนสุดท้ายเลย
โอ้ย สุดท้ายเลย
คนอื่นกลับกันหมดแล้ว
กระเป๋าไม่มี
อืม
สุดท้ายก็เลยถามว่ามันยังมีอีกนะเขาบอกว่าท่านเครื่องมันเตรียมจะไปที่อื่น ลูกศิษย์เลยไปถามได้ความว่ามีคนหยิบกระเป๋าอาตมาไป
อ๋ออ๋อกระเป๋าไม่หายแต่คนอื่นคือเมื่อกระเป๋าไม่ได้ตกค้างที่อินเดีย
เจริญพรมาแต่มันมีคนหยิบไป
มาถึงกรุงเทพ อ้าว
ลูกศิษย์ถามว่าจะตามไหมอาตมาบอกไม่ตาม
อืม
เขาถามว่าทำไมอาตมาบอกเดี๋ยวมันก็คืนเองแหละนะดูสิมันมันจะเอาไปทำไมในกระเป๋าพระ กลับมาจากอินเดีย
ครับ
มีแต่ใบโพสามพันใบ
โอ้โห
บาทที่โยมถวายหนึ่งใบ
อ๋อ
จีวรหนึ่งไตร
อ๋อ
อาตมาบอกลูกศิษย์ว่าโยมใจเย็นๆไม่ต้องตาม
เดี๋ยวก็ต้องมามาหาอาตมา
หนึ่งชั่วโมงต่อมาโทรศัพท์มา
เอาละ
ตามนามบัตรเลยนะ บอกว่าเนี่ยเป็นของท่านใช่ไหมโยมเปิดมามีแต่ใบโพ
อ๋อ
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
โอ้ปีที่แล้วนะท่าน
ปีที่แล้ว
โอ
เห็นไหม้
ถามนิดนึงนะท่านไปเก็บใบโพมาทำไมครับตั้งหลายพัน
เนี่ย คืออาตมาไปนั่งสมาธิที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระองค์ตรัสรู้ไง
ครับครับ
แล้วก็เก็บมาฝากญาติโยมสายบิณฑบาต
อ๋อครับ
โอ้เป็นสิริมงคลมากนะเอามาสามสี่พันใบไม่พอ
อืม
แย่งกัน
เออ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเวลาเราเดินทาง
ครับ ครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งได้รับนิมนต์ไปเทศที่ที่ออสเตรเลีย
อืม
ไปถึงเนี่ยอาตมาก็โยมเขาก็จองชั้นประหยัดให้
ครับ
แต่ว่ากัปตันสงสาร
อืม
กัปตันเป็นแฟนหนังสือ
อืม
นิมนต์อาตมาไปนั่งชั้นที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวทริปนั้นเนี่ยรู้สึกจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากนะ
ครับ
ขึ้นไปนี่คุยลงเล่งลงเล่งอามาอาแพะเต็มไปหมดเลย
อ่าลงเหลง อ่าสไตล์นั่นครับ
นึกออกนะคนจีนไปไหนคุยเสียงดังมาก
ครับนึกออก อ่า
โอ้พอเห็นอาตมานั่งชั้นหนึ่งชั้น business class เนี่ยโอ้โหมองอาตมาหัวจรดเท้าเลย พระไฮโซ
<laughs>
เราก็นึกในใจว่าโยมอาตมาน่ะ ซื้อชั้นประหยัดนะ
เอ่อ economy อ่านะ
แต่กับ กัปตันสงสาร
อ่า
เอามานั่งที่นี่พอโยมนั่งปุ๊บมองอาตมาหัวจดเท้าเลยพระอะไรมานั่งชั้นที่หนึ่ง
คล้ายๆเหมือนกับพระสำอางอะไรประมาณนั้นนะฮะ
โอ้ยสำอางโหหยิบโยงไฮโซ
อ่า
อาตมาก็นึกในใจว่า อย่ามาว่าอาตมาเลยโทษกัปตันแล้วกัน พอเครื่องออกสองชั่วโมงเกิดเรื่องกฎแห่งกรรมมีจริง
ครับ ยังไงครับท่าน
มันมันไปเจอร่องมรสุมไง
โอ้
เครื่องตกหลุมอากาศวุบลงไปเลยนะ
เล่นเล่นอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ
วุบเลยอาตมาเนี่ยเงียบเลยนะแต่เงียบนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่กลัวนะ ดูมือไปหนึ่งเหงื่อเต็มเลยนะ
โอ้ครับ
แล้วโยมที่นั่งกับอาตมาเนี่ยมองหัวจดเท้าเนี่ยเห็นว่าเราไฮโซหมั่นไส้พระ
อืม
สั่งอะไรมากินเต็มโต๊ะไปหมดนะ
อืม
พอมันวุบครั้งที่หนึ่งเนี่ยแกทิ้งเลยนะ ทิ้งของเลย
ครับ
วุบครั้งที่สองร้องโวยวายออกมาเลย
ไอ้ย่าเลย
อียาวุบครั้งที่สาม นั่งลงเลยนะ
โอ้
ทีนี้หันมาทางพระเลย ท่านอาจารย์ช่วยโยมด้วย
โอ้
ช่วยสวดมนต์ให้โยมด้วยอาตมาก็บอกเอาแล้วไงกฎแห่งกรรมมีจริงแหมทีแรกเรามองเราหัวจรดเท้าเลยนะ มันใช่อาตมาเลยเฉยนะจะไปรู้อะไรกับโยม ปล่อยกันไปเลยนะ
อ๋อ
ก่อนลงเครื่องวันนั้นมาขอโทษขอโพยโอ้ยขอโทษนะท่านโยมรู้สึกไม่ดีกับท่านทีนี้โยมรู้แล้วว่ากฎแห่งกรรมมีจริง
อืม
เห็นไหม อาตมาประทับใจมากนะทริปนั้นเพราะอะไร
ครับ
พอถึงสนามบินโอ้โหเดินมันวุบวับวุบวับไปหมดเลย
มัน
ไม่กล้านั่งเครื่องบินอีกเป็นเดือนนะ
โอ้ไอความที่เครื่องบินตกหลุมอากาศเนี่ยนะฮะ
ตกหลุมอากาศแล้วมันแรงมาก
ลงไม้ นั่นเลยเหรอฮะงงเลย
โอ้โหมันมันมันโคลงไปหมดเลยโลกมันโคลงไปหมด
อ๋ออย่างที่เขาเรียกอะไรนะอ่า vertigo นะฮะโลกหมุนนะฮะโอ้
เลยนะ นี่นี่เป็นประสบการณ์ตรงที่จำไม่ลืม
ครับ
จำไม่ลืม
ตอนนั้นไปที่ไหนนะที่ที่ไป
จะมาไปออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
แต่มัน
กี่ชั่วโมงครับท่านอาจารย์
ก็รู้รู้สึกจะสิบสอง
โอ้โห
สิบสองชั่วโมงแต่หลังจากเครื่องมันหลุดจากหลุมอากาศปุ๊บโยมคนนั้นแกมีท่าทีดีขึ้นนะ ท่านจะรับอะไรไหมคะ
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ
เออเปลี่ยนเป็นคนละคนไม่กล้ายุ่งกับพระ
เออ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นคือเวลาเห็นเห็นเราตัวเล็กๆเนี่ยโหดูถูกดูแคลนเรา
อืม
แต่พอเครื่องตกหลุมอากาศปุ๊บเนี่ยรู้สึกแล้วว่าเวลา ถึงนาทีเป็นนาทีตายคุณจะเห็นคุณค่าของพระ
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นพระตัวเล็กๆนะอย่าเพิ่งประเมินค่าว่าไม่มีอะไรนะ
อืม
อันนี้ฝากเป็นคติเลย
ครับครับ
แล้วก็วันนี้มีธรรมะมาฝาก
ครับ
คือวันนี้ไปบรรยายที่จุฬาคณะนิเทศศาสตร์
ครับ
เขียนธรรมะไว้ชุดหนึ่งชื่อความรู้ที่ท่านอาจจะยังไม่รู้
อืม
ก็เลยนำมาฝากพวกเรา
ครับมีอะไรบ้างครับที่ความรู้ที่เราอาจจะยังไม่รู้ครับท่าน
ก็หนึ่งเนี่ยรู้รอบตัวมากมาย
ครับ
แต่ไม่รู้ดีรู้ชั่ว
รู้โอ้
ก็เสื่อม
รู้รอบตัวมากมายแต่ชั่วดีนี่ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้
อย่างเนี้ยเสื่อม
ครับ
สองรู้เว้นงูเว้นเสือเว้นมีดเว้นปืน
อืม
แต่ไม่เว้นอบายมุข
โอ้
เหล้ายาปลาปิ้งสุรานารีเอาหมด
พวกนี้ร้ายกว่างูกับเสืออีกนะครับ
แน่นอนที่สุดเพราะงูกับเสือมันมาข้างหน้ามันเห็นชัดๆ
อืม อ่าครับ
แต่เหล้ายาปลาปิ้งมันอยู่ในร้านนนเดินไปหามันเอง
เออ
เสื่อมไหมล่ะเห็นไหมเนี่ย รู้เว้นงูเว้นเสือเว้นมืดเว้นปืน
ครับ
ไม่เข้าไปหาหรอก
อืม
แต่ว่าอบายมุขมันอยู่ในร้านเนี่ยเข้าไปซื้อเอา
ครับ
เห็นไหมนี่ก็เสื่อม
อ่า
สามรู้สร้างสนามบินใหม่ๆอย่างสนามบินสุวรรณภูมิ
อ้าวเราไม่รู้อะไรครับ
แต่ไม่รู้จักสร้างนิสัยให้คนไทยใหม่ๆ
อ๋อ
คืออาตมาอยากคิดว่าเมืองไทยมันน่าจะมีเมกะโปรเจกต์คือสร้างนิสัยให้คนไทยเนี่ยเห็นว่าการโกงบ้านโกงเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เป็นอาชญากรของแผ่นดิน คือ
ต้องการมากที่สุดเลยครับความรู้สึกนี้ต้องการมาก
ต้องการมาก คืออยากให้มันมีเมกะโปรเจกต์ที่ต้องการสร้างค่านิยมใหม่ให้คนไทยที่เห็นว่าการเป็นคนโกงการเป็นคนฉ้อฉลเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม ครับ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยใครเป็นคนดีเป็นสิ่งผิดปกตินะ ถ้าใครโกงเป็นเรื่องปกติ
อืม
นิสิตคนหนึ่งที่ธรรมศาสตร์เล่าให้อาตมาฟังว่าเขาเขาทำข้อสอบ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเพื่อนเขาจะลอกแล้วมีโพยกันทั้งห้องเขาเขาไม่มีโพยอยู่คนเดียว
ครับ
เพื่อนดูถูกมากว่าเขาไม่อินเทน เห็นไหม
อ๋อ
การโกงการทุจริตนี่เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ครับ
ทำยังไงเราจะทำให้กับโปรเจกต์ที่สู้กับสนามบินใหม่ๆได้คือสร้างค่านิยมใหม่ว่า ไม่โกงได้ไหม
อืม
อ่าอันนี้ทีนี้ก็ไปดูต่อไป
ครับ
รู้ตอบคำถามแต่ไม่รู้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
นี่
เห็นไหม
รู้ตอบคำถาม
เจริญพรช่วงนี้มีรายการที่เรียกกันว่าเขาเรียกว่าควิสโชว์
เกมโชว์อ่าครับควิซโชว์ควิซโชว์อ่า
เกมโชว์โอ้ยถามโน่นถามนี่ตอบได้หมด
ครับ อ่า
อย่างนั้นก็รู้อย่างนี้ก็รู้มันรู้ทุกคำถามอาตมาก็สงสัยแต่ทำไมมันไม่ค่อยรู้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ใช่ไหม
อ่า
นี่เป็นความรู้ที่ไม่ดีเสื่อมฮะต่อมาห้าเนี่ยรู้ที่กินที่เที่ยวแต่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง
อืม
ใช่ไหม ที่ต่ำที่สูงไม่ใช่ว่าอยู่บนโต๊ะกับใต้ดินนะไม่ใช่
อ่า อ่า
ที่ต่ำที่สูงคือไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
อืม
ปฏิสัมพันธ์ไม่ถูก
อืม
ต่อไปรู้วันเดือนปีเกิดคนนั้นเกิดวันนี้คนนี้เกิดวันนั้นจำได้หมด
ครับ
คือรู้วันเดือนปีเกิดก็คือรู้เรื่องกาลเทศะ
อืม
คือวันเดือนปีเกิดนั้นมันเกี่ยวกับเวลาแต่ไม่รู้กาลเทศะ
ครับ ครับ
เห็นไหม
ครับ
นี่ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งที่ทำให้เสื่อมได้
ครับ
แล้วก็หกเนี่ยรู้วันเดือนปีเกิดแต่ไม่รู้กาลเทศะ
ครับอ่า
เจ็ดรู้พยากรณ์อากาศแต่ไม่รู้ว่าชีวิตมีขึ้นมีลงนะ
โอ้
เคยได้ฟังไหมพยากรณ์อากาศ
ฟังอยู่เรื่อยฮะลมพัดสอบอ่า
เจริญพร
ฝนกระจาย
ฟ้าหลัว
เอออะไรนั่นแหละ
พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงตกที่แหลมพรหมเทพ
เอ อ
เรารู้ประจำรู้หมด
รู้หมด เช้าเย็นเช้าเย็นแต่
เจริญพรรู้พยากรณ์อากาศแต่ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะมีขึ้นมีลง
นี่
เห็นไหมพระอาทิตย์มันขึ้นลงให้ดูทุกวี่ทุกวัน
นี่ ลึกมาก
เราไม่ดูตัวเราเองใช่ไหม
ครับ
เหมือนคนบางคนขาขึ้นก็ฟูเลย ลืมไปว่าวันหนึ่งมันจะลง
อืม
ก็เหมือนหน้ามือกับหลังมือถ้าถ้ามันมีหน้ามือหลังมือมันอยู่ตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ที่ว่าเอ้ยชีวิตนะเรียนรู้ได้จากพระอาทิตย์พระจันทร์มันมีขึ้นมีลง
ครับ อืม
ต้องระมัดระวังเวลาขึ้นจะเหลืองเวลาลงก็อย่าให้มันแตกกระจายเหมือนแก้วตก
ครับ อืม
แล้วต่อไปเนี่ยรู้จักรวาลวิทยาคือรู้หมดเลยว่าในสุริยะจักรวาลเนี่ยมีอะไรเป็นยังไงดาวพลูโตถูกหลุดวงโคจรไปแล้วรู้หมด
ครับ อ่า
รู้จักรวาลวิทยาแต่ว่าไม่รู้จักอะไร คือไม่รู้จักตัวเอง คือคือไปรู้ข้างนอกไกลไกลนะแต่ดวงดาวคือชีวิตของตัวเองจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยไม่รู้
โอ้โหใกล้แค่นี้
ใกล้แค่นี้
กลับไม่รู้
ดร.อาจองค์เคยเคยเล่าให้อาตมาฟังตอนที่ท่านกลับจากนาซา
ดร.อาดงชุมสาย
เจริญพร
ครับณ อยุธยา
ท่านบอกว่าปูนาซาอยากให้อยู่มากอยากให้ทำเครื่องที่ไปลงดาวอังคารเหมือนเดิม
อืม
ดร.อาจองค์บอกว่าผมไม่อยากรู้หรอกว่าการที่จะเดินทางไปสู่ดาวอังคารหรือโลกพระจันทร์เป็นยังไงแต่ผมอยากรู้ความตื้นลึกหนาบางของหัวใจคน เห็นไหม
อืม
นาซาให้เงินเท่าไหร่ท่านก็ไม่เอา
อ๋อ
กลับมาศึกษาสมาธิแล้วก็ไปทำโรงเรียนวิถีพุทธ
ครับ
นี่เป็นเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะเรียนรู้
ครับ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยรู้จักคนมากมายหลายวงการแต่ไม่รู้จักตนเอง
อืม
เห็นไหมคนโน้นก็รู้จักคนนี้ก็รู้จักโผล่หน้าออกจอโทรทัศน์ตอบได้หมดเลย
อ่าว่าเป็นใครอ่ะ
อ่าแต่ตัวเองเป็นยังไงบกพร่องตรงไหนดีชั่วยังไงไม่ค่อยรู้เห็นไหม
ครับ
นี่แหละแล้วก็สิบรู้จักบริหารคนบริหารงานแต่ไม่รู้จักวิธีบริหารกิเลส
เออตรงนี้ยังไงครับท่าน
ก็โลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นมามันโผล่ขึ้นมาตบหัวมันลงหน่อยก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้จักบริหารใช่ไหม
ครับครับ
เวลาโลภมันเกิดขึ้นก็แหม กินแต่พอดีพอดีก็ได้ นี่โกงกินสะบั้นหันแหลกใช่ไหมโกรธขึ้นมาก็แสดงออกพวกพระก็เดือดร้อนกันไป หลงขึ้นมาก็หลงจนกู่ไม่กลับเลยโลภโกรธหลงเป็นกิเลสที่ควรจะได้รับการบริหารจัดการ
ครับ
ฝากมหาวิทยาลัยต่างๆเลยนะว่าที่น่าจะสอนวิชาการจัดการกิเลสนะ
อืม
น่าสนใจทีเดียวฮะ
กิเลส Management หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เจริญพร สมายินดีเป็นอาจารย์พิเศษ
ครับครับเอาละครับ
แล้วก็ต่อไปสิบเอ็ดเนี่ยรู้วิธีหาเงินมากมายแต่ไม่รู้วิธีใช้เงินให้เป็น
โอ้โหนี่
สำคัญ
ใช้เงินให้เป็นสำคัญยิ่งกว่าหาเงิน
ถูกต้อง
โอ้โห
นักปราชญ์ฝรั่งเขาบอกว่าเงินเนี่ยเป็นลูกน้องที่ดีแต่อาจเป็นนายที่เลว
ครับ อืม
เพราะมันจะจิกหัวเราทำโน่นทำนี่ได้สารพัดนะถ้าเรารู้ไม่ทันเล่ห์กระเทของเงิน
ครับครับ
ฉะนั้นต้องระมัดระวังพุทธเจ้าเรียกเงินว่าอสรพิษ
อืมอย่างนั้นเลยนะฮะ
มันแหวงกัดได้ทุกเมื่อไงเห็นไหม
อ๋อ ครับ
อย่านึกว่าหาเงินหาทองแล้วพอมีเงินมีทองแล้วมันจะมีความสุขนะ
ครับ
บางทีย้อนกลับมากัดเรา
อืม
ปางตาย
ครับ
เห็นไหมต่อไปก็สิบสองรู้ที่จะสร้างตึกสูงนับร้อยนับพันชั้น
ครับ
แต่ไม่รู้วิธีฝึกใจให้สูง เห็นไหมมนุษย์เป็นอย่างนี้
อ่า ครับ
อาตมาไปเยี่ยมตึก World Trade Center ที่ที่นิวยอร์ก
ก่อนที่จะถูกถล่มลงมา
ถล่มแล้ว
อ๋ออ๋อไปไปตอนที่ถล่มแล้ว
ไปดูแต่ซากเลย
โอ้
ตอนนี้เขาก็สร้างตึกใหม่ขึ้นมา
อะไรอะไรนะอ่า Freedom
เจริญพรแต่เขายังไม่กล้าสร้างนะเพราะอะไรเขากลัวว่าถ้าสร้างเสร็จปุ๊บก็จะถูกถล่มอีก
อ่า Freedom Tower โอ้
อาตมาก็บอกเนี่ยคุยกับญาติโยมที่ไปว่ามนุษย์เนี่ยมันรู้จะสร้างตึกสูงสูงกี่ร้อยชั้นกี่พันชั้นมันรู้
อืม
แต่วิธีจะสร้างใจให้สูงสูงมันไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นมันก็โดนถล่มอยู่เรื่อยไงเห็นไหม
อืม
นี่คือมนุษย์นะ
ครับ
รู้ไกลตัวแล้วเกินทีนี้สิบสามเนี่ยรู้คุณของเงินทอง
ครับ
แต่ไม่ค่อยรู้คุณพ่อคุณแม่
โอ้โห
มีไหมมนุษย์ทุกวันนี้ เงินทองกี่บาทกี่แสนจำได้หมดแต่วันเกิดคุณพ่อคุณแม่จำไม่ได้
ครับ
เห็นไหม
อืม
นี่เป็นเรื่องใหญ่ในสังคมไทย
ครับ
ไม่ค่อยรู้คุณพ่อคุณแม่ สิบสี่รู้เดินทางไปต่างประเทศแต่ไม่ค่อยรู้จักเดินทางไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน
อืม
คนบางคนหลุดออกจากบ้านเกิดมาอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลลืมเนื้อลืมตัวไปเลย
ครับ
ไม่กลับไปเยี่ยมถิ่นฐานบ้านเกิด
ลืมกำพืชนะฮะ
ลืมกำพืชเห็นไหม
อืม ครับ
อันนี้ต้องฝากไว้เลยเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ให้เท่าทัน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สิบห้ารู้กฎกติกาแต่ไม่ยอมทำตามกฎกติกา
โอ้โหนี่
เสื่อมไหม
นี่
รู้หมดกฎบัตรกฎหมายว่ายังไงกติกาว่ายังไงมารยาทว่ายังไงเหมือนซีเนดินซีดานน่ะ
สุดยอด ครับ
แกก็รู้เล่นฟุตบอลนะกติกายังไงก็รู้แต่ก็ยังไปโหม่งเพื่อนแกอยู่ ก็ถูกจับฟาวเห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่รู้กฎกติกาแต่ไม่ทำตาม
อืม
จะถูกจับฟาวได้ในโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ
แล้วก็ประเด็นต่อไปเนี่ยสิบหกอาตมาเรียกว่ารู้จักสวมนาฬิกาแพงๆ
อืม
โรเล็กซ์เอ่ย
โอ้โห
โอ้โหยี่ห้อ
ปาตงปาเตะอะไรเนี่ยนะฮะอ่าครับ
เงินทอนเรือนละสามสิบล้านร้อยล้านเยอะแยะไปหมดนะ
ครับ
แต่ ไม่รู้คุณค่าของเวลา จริงนะ
โอ้โห
ไม่ค่อยรู้คุณค่าของเวลา
ครับ เวลานี้ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับท่านอาจารย์
ในชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่ผ่านแล้วผ่านเลยมีสี่อย่าง
กลับมาไม่ได้ ครับ
หนึ่งคำพูด
อืม
หลุดออกจากปากแล้ว
จริงจริง
หลุดออกไปเลยนะ
อ่า
ต้องระมัดระวังสองเวลาผ่านไปแล้ว
อืม
มีเงินแสนล้านซื้อเวลาคืนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
สามลูกปืน
โอ้
ทำปืนลั่นใส่อกเพื่อน
โอ้
ขอโทษได้ไหม
โอ้
มันเรียกคืนไม่ได้นะ
อ๋อ
แล้วสี่โอกาส
สี่อะไร โอ้โอกาส
โอกาสหรือ timing ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา
ครับครับครับ
โอ้อย่างคุณฮาร์ทเป็นนักร้องอะ
อืม
ยุคทองเนี่ยโอ้โหดีหมดเลยวิเศษวิโสหมดถ้าเรารักษายุคทองของเราเอาไว้ไม่ดีวันหนึ่งเมื่อเมื่อยุคทองมันผ่านไปคุณจะเรียกคืนก็ยังไงก็ไม่ได้
ครับ จริง จริงจริง
เพราะฉะนั้นยุคทองก็คือโอกาสของเรามันจะเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตคน
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินทางมาถึงยุคทองของตัวเอง
ครับ
ต้องระวังให้ดีที่สุด
อืมคำพูดเวลาลูกปืนและโอกาสโอ้สุดยอด
ลูกปืน โอกาส รักษาให้ดี
สุดยอดสุดยอด
ถ้าผ่านมาแล้วรักษาให้ดี
ครับ
แล้วก็สิบเจ็ดรู้จักการเข้าสังคมแต่ไม่รู้จักเข้าหาสังฆะ นี่สำคัญไหม
อ่าครับ
โอ้ยไปงานสังคมไปทุกวันเลยนะ
เออครับ
มีงานที่ไหนไปที่นั่นแต่ไม่ค่อยเข้าหาสังฆะคือพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เคยเรียนรู้ธรรมะไม่ปรึกษาหารือพระเดชพระคุณว่าอย่างนี้ดีหรือไม่ดีนโยบายอย่างนี้ใช้ได้ไหม
ครับ
ให้ผมบริหารอย่างนี้มันดีหรือเปล่าพระเดชพระคุณจะแนะนำยังไงไม่ถามพระสงฆ์
อ่า
ก็บ้านเมืองก็แย่เอาเห็นไหม
ตอนนี้ครับฮะ
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็สิบแปดเนี่ยรู้จักเรียนเอาปริญญาสูงสูง
ครับ
แต่ไม่รู้จักยกพฤติกรรมให้สูงตามปริญญา
อืม
ซึ่งอาตมาเรียกว่าเรียนสูงแต่พฤติกรรมต่ำลง
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในสังคมไทย
อืม
แล้วสิบเก้ารู้ที่จะมีลูกแต่ไม่รู้จักเลี้ยงลูก
โอ้โหนี่
ลูกที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเอาไปยกให้หลวงพ่อหมดเลย
ครับ อืม ครับ
หลวงพ่อก็เลยเดือดร้อนดิ
อืม
ลูกดีๆเอาไปเรียนแพทย์เรียนหมอหมดลูกไม่ดีเอาไปถวายวัด แล้วอยากจะกราบพระดีๆ
อ๋อ
ก็ลูกดีๆคุณเอาไปเรียนอย่างอื่นหมดแล้วนี่
อืม
ใช่ไหมลูกที่เกเรลูกที่เรียนไม่เก่งเอาไปถวายหลวงพ่อ
ครับ
เห็นไหมเมื่อเหตุปัจจัยไม่ดีก็จะหาพระที่ดียาก
อืม
นี้ก็ฝากไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็ยี่สิบรู้ที่จะรักแต่ไม่รู้จักดูแลคนรัก
โอ้
นี่สำคัญนะ
รู้ที่จะรักแต่ไม่ดูแลคนรักอืม
แล้วก็ตอนจีบกันใหม่ๆโหตะกองกอดเขาสองแก้มเนี่ย
ครับ
พอช่วงหลังโปรโมชั่นตบเลย เห็นไหม
เออครับ
ก็อาตมาคิดว่าก่อนจากกันคืนนี้ขอเล่านิทานสักเรื่องหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์
นะ ก็มีมีมีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงฮะมีพระฝรั่งรูปหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ไปเทศในเรือนจำเป็นประจำ
ครับ
จนกระทั่งนักโทษในชอบฟังเทศท่าน
อืม
วันหนึ่งนักโทษก็ถามว่าหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ที่วัดเนี่ยอยู่ยังไง
อืม
หลวงพ่อก็เล่ากิจวัตรว่าอาตมาตื่นตีสาม
อืม
นั่งสมาธิ
ครับ
เดินจงกรม
อ่า
ถึงหกโมงเช้า กวาดวัด ไปบิณฑบาต กลับมาสิบนาฬิกา เดินเป็นสิบกิโลเมตร
อืม
สิบเอ็ดโมงฉันเพลแล้วก็ได้ฉันมื้อเดียวของวันด้วยนะ
มื้อเดียวโอ้โห
นักโทษฟังหลวงโหมันสลดนะ
อืม
ฉันเสร็จแล้วหลวงพ่อทำไง
อ่า
หลวงพ่อก็บอกนั่งสมาธิต่อเดินจงกรมต่อถึงห้าโมงเย็นกวาดวัดสรงน้ำสวดมนต์
อืม อืม
นั่งสมาธิจนถึงห้าทุ่ม
อืม
ตีสามตื่นอีกแล้ว ได้จำวัดนิดเดียว
อ๋อ
นักโทษคนนั้นฟังแล้วก็โอ้สงสารหลวงพ่อจับใจ
อืม
ลุกขึ้นยืนต่อหน้านักโทษเป็นพัน หลวงพ่อครับ หลวงพ่ออยู่วัดเนี่ยมันทุกข์เหลือเกินนิมนต์มาอยู่ในคุกกับพวกเราดีกว่าครับ นักโทษทั้งห้องห้าคืน แกหวังดี
ก็ใช่โดยบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจ
โอ้โหเป็นพระนี่ลำบากเหลือเกิน
ใช่
มาอยู่คุกกับผมดีกว่า
มาอยู่ในคุกดีกว่าหลวงพ่อบอกโอ้ยไม่ได้หรอกโยมอยู่ในวัดมันลำบากยังไงนะ
อ่า
หัวใจอาตมาก็ยังมีความสุข
อ๋อยังเป็นอิสระครับ
ใช่ไหมเพราะอาตมาตั้งใจจะมาอยู่
อืม
ส่วนโยมเนี่ยมีข้าวแดงกินใช่ไหม
อ่า
สามมื้อมีห้องนอนมีเตียงมีอะไรทุกอย่างครบหมดแหละแต่อาตมาถามโยมว่ามีนักโทษคนไหนที่ตั้งใจจะมาอยู่ในคุกบ้าง
อืม
ไม่มีใช่ไหม นี่ก็เป็นเรื่องจริงที่พระฝรั่งรูปหนึ่งท่านเล่าเอาไว้แล้ว